ครับมาเด้อครับ มากินแปะซะปลาค่อใหญ่ครับนี่ต้มใหญ่ใหญ่อีหลีเด้อครับนี่มากินนำกันครับว่า
มากินนะคะ
มัน
โอ้ยจะเป็น
เจียวได้ไหมนี่
แซ่บส่ำใดครับ
เจียวซีฟู้ดพี่น้อง
ยาจีฟุด แบบแซ่บ
กระเทียมรากผักชีค่ะ แล้วก็กับเกลือ ตำใส่กันค่ะ เพราะว่า สิไปหมักปลา ตำให้มันละเอียดแล้วไป หมักปลา ค่ะนี่ตำเครื่องสิมะ หมักค่ะ แล้วมาหมักใส่ปลา มาถูถูถูล้างสะอาดแล้วค่ะ ล้างข้าวมันออกแล้วแล้วมา ถู เอา กระเทียม หอม มาถูเนื้อมันกับเกลือ ให้มัน หอม มันบ่คาว เอาเข้าเลยค่ะ หลังจาก หมักแล้ว ใส่ซึ่ง เทียมที่หนึ่งใส่ตะไคร้ ต้นหอม ต้นที่ผักชีหอมนะคะ กับรากมันรากผักชีหอมใส่น้ำกัน พร้อมที่ไปหนึ่งค่ะ กระเจียวซีฟู้ดค่ะ กับหนึ่งปลา เจียวซีฟู้ด รากผักชีค่ะ กระเทียม มะนาว ผงปรุงรสน้ำตาล น้ำปลาค่ะ ที่ขาดบ่ได้นะพริกค่ะ ตำใส่กัน ตัวนั้นหอมใบโรยค่ะใบมัน มาตำค่ะ รากผักชี กระเทียม มะนาว ตำใส่กัน พริกสุกกับพริกดิบ ตำใส่กันจนละเอียดแล้วเนาะ ตาลใส่นิดหน่อยมันจะได้ ตำง่าย ตาลใส่นิดหน่อย เพื่อนตำง่าย ตำจนแหลกนะคะ ตำแล้วแหละพี่น้องปรุงบาน ปรุงรสน้ำปลา น้ำปลาลง มะนาว มะนาว ใส่หน่วยหนึ่งเลยคือสิส้มดีค่ะ บ่ได้ซีมทันได้ซีม ใส่ ผงปรุงรสนิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อย ชิมดูก่อน ชิมดูรสชาติแล้วจั่งเอาผักโรยค่ะ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
ครับมาเด้อครับ มากินแปะซะปลาค่อใหญ่ครับนี่ตัวใหญ่ใหญ่อีหลีเด้อครับนี่ มากินนำกันครับว่า
มากินนะคะ
มัน
โอ้ยจะเป็น
เจียวได้ไหมนี่
แซ่บส่ำใดครับ
เจียวซีฟู้ดพี่น้อง
ยาจีปุด แบบแซ่บ
ผักก็หลายครับ
แบบแซ่บมาเด้อมากิน
บ่ได้ซื้อครับนี่มีแต่ของเจ้าของครับ พี่น้องก็มากินนำกันนะครับ
เรามาอื้อ
ของแซ่บแบบบ่ได้เสียตังค์ครับ แม้แต่บาทเดียวก็บ่ได้เสียครับ คือ
แซ่บแซ่บ
หนึ่งดอกมะอื้อ
ของเจ้าของครับ ปลาก็ปลาเจ้าของครับ
โอ้ยแบบแซ่บ มามากินน้ำกัน แล้วเด็กก็ แบบ
มาเด้อครับ มากิน
มาเด้อจ้า ปลาคอใหญ่ โอ้ยเป็นตะกิน
เศร้า
กดติดตามช่องแบบบ้านบ้านให้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ